Intro มา จากหลายๆคลิปที่ผ่านมา ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าผมนั้นค่อนข้างจะ friendly แล้วก็สามารถพูดคุยได้กับทุกๆคนเลย แต่เห็นแบบนี้ที่โรงเรียนนั้นผมไม่ค่อยจะมีเพื่อนมากนะ โดยรวมก็จะมีเรื่องกันมากกว่า ส่วนใหญ่ผมก็เลยจะนั่งวาดรูปคนเดียว แต่ไม่ใช่ผมไม่เคยเข้าหานะ ถ้าไม่ใช่พวกบูลลี่หลังห้องขี้แกล้งก็พยายามเข้าหาเพื่อนอื่นๆ ซึ่งบางทีเราก็จะไม่เข้าใจอยู่ดีว่าพวกเขาพูดคุยอะไรกัน คนที่สนิทกับเรานั้นก็คือคนที่คลิกกับเราได้ และมีมุมมองเหมือนกันกับเรา ถึงแม้จะมีบางเรื่องที่จะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าอยู่ด้วยกันบ่อยๆที่โรงเรียน พวกเราก็จะสนิทกันเอง เพราะถึงแม้คุณจะ friendly แค่ไหน แต่ถ้าคุณกับเขาไม่ได้คลิกกัน เขาก็จะมองเราเป็นแค่คนคนหนึ่งอยู่ดี เป็นแค่คนรู้จักที่เดินผ่าน หรือบางทีจะเจอกันที่โรงเรียนบ่อยๆ ส่วนมากก็แค่ทักทายตามมารยาทก็เท่านั้น แต่ไม่ใช่ว่าผมจะไม่มีเพื่อนเลย เพราะยังไงเราก็ต้องอยู่ในสังคมอยู่ดี เราไม่สามารถที่จะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ได้ ที่โรงเรียนผมจึงมีเพื่อนสนิทอยู่สามคนที่สามารถพูดคุยได้ ดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงหัวข้อ เพื่อนที่โรงเรียน รวมถึงมาเผาพวกมันไปด้วยอีกงั้นเรามาเริ่มตั้งแต่คนแรก แกงส้ม แกงส้มเป็นเพื่อนคนแรกของผมตั้งแต่ที่ผมย้ายบ้านตามแม่มาจากโคราชมาอยู่ที่ปทุมสำหรับเด็กบ้านนอกที่มาอยู่ในเมืองกรุงแบบนี้มันก็อะไรใหม่ๆไปหมดอะนะ แถมช่วงนั้นเป็นเรียนซัมเมอร์ เป็นช่วงที่ผมกำลังขึ้นม สองพอดี ซึ่งปกติเรียนซัมเมอร์เราก็ต้องมาวันแรกกันใช่ไหมในการเรียน ผมก็เดินเข้าห้องอย่างมั่นอกมั่นใจ แล้วก็เชื่อว่าผมจะต้องไปคนแรกแน่นอน แต่สิ่งที่ผมเห็นนั่นก็คือ ทุกๆคนที่มากันครบแล้วนั่งหันหน้ามามองกันที่หน้าเด็กใหม่คนนี้ที่มาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วผมทำไงอะผมก็ได้แต่ยืนกรีดร้องในใจว่าทำไมกูถึงมาสายแล้วทำให้คนมันหันมามองกันแบบนี้ ในระหว่างที่คุณครูก็บอกให้เข้ามานั่งในขณะที่ผมกำลังยืนเอ๋ออยู่ตรงนั้น มันก็มีเด็กคนหนึ่งที่กำลังโบกมือกวักเรียกให้มานั่งข้างหน้าด้วยกัน ซึ่งเป็นที่สุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ แต่ตอนแรกผมก็ดีใจนะที่แบบ เอ้ย คนที่นั่งข้างๆเราอัธยาศัยดีขนาดนี้ เราก็คุยกันจนตอนนี้ก็มาสนิทกันได้ ก็คุยกันยาวมาถึงจนเปิดเทอม ซึ่งเราทั้งคู่ก็จับคู่นั่งข้างกัน ซึ่งบางทีหลังเลิกเรียนหมอนี่ก็ชอบพาไปดูสาวที่มันชอบอะนะ เราก็สนิทกันจนมาช่วงปิดเทอม ซึ่งเป็นช่วงที่เตรียมตัวจะขึ้นมปลาย แล้วก็เป็นช่วงที่แตกเนื้อกันด้วยนะ ซึ่งก็จะเริ่มมีการดูแลตัวเองมากขึ้นสำหรับผมช่วงนั้นก็เป็นช่วงตัดผมใหม่นะจากผมยาวๆ พอเปิดเทอมมาผมก็เดินเออๆตามมาที่ห้องที่เป็นม สี่ของผม ซึ่งก็จะมีเด็กใหม่เด็กเก่าปะปนกันไปจนกระทั่ง
สวัสดีการ์ด
เออเออโอ้โอ้สวัสดีครับอ๋อคนนี้เด็กใหม่สวยจังเลยอะชื่ออะไรอะครับเรา เอ๊ะ เอ้ย นี่เองเหรอ ไอ้แกงส้ม ไม่ไม่เราชื่อปาร์ตี้ ปรากฏว่ายีเนี่ยคือแบบเปลี่ยนโฉมไปเลยวะมึง คือนางเป็นผู้หญิง แถมยังมีความสามารถทั้งการเดินแบบแล้วก็รับงานต่างๆ คนในโรงเรียนก็ติดตาม follow ไอ จี นางกันเต็มเลยอะตอนมาที่กูแบบไพ่วะ เอ้ยแต่ว่านางอะก็มีเพื่อนมากขึ้น เพราะว่างานที่นางทำนั่นแหละ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ตัวติดกันแล้ว แต่ก็ยังสนิทกันนะ จนมีวันหลังสอบกลางภาคหรือว่าปลายภาคนี่แหละ สอบเสร็จพอดี
ไงการ์ดวันนี้เป็นวันเกิดเราไปกินวันเกิดกันไหม มีเพื่อนๆมาเยอะเลย เป็นร้านของลุงที่เรารู้จัก เป็นร้านกึ่งร้านเหล้าไปไหม
เออเออ Oh my god และนี่คือนางในปัจจุบันบอกเลยโคตรต่างเอาละเอาละคนต่อไปคนนี้เป็นคู่หูในการวาดรูปกับผมทับทิมทับทิมเป็นเพื่อนสนิทของผมตั้งแต่ขึ้นม.ปลายมาเจอกันครั้งแรกก็คลิกกันเลยเพราะว่าพวกเราชอบวาดรูปเหมือนกันพวกเรานั้นเป็นคู่หูดูโอในการวาดรูปของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวาดรูปอะไรต่างๆพวกเราจะโดนจับเข้าร่วมไปหมดเลยครั้งแรกที่เจอผมก็แบบขอให้นางสอนวาดรูปด้วยผมก็เรียกว่าเอ้ยจานทิมส่วนเมื่อเราสนิทกันนั้นเหรอ ไอ้ทิมพวกเราก็นั่งข้างกันแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการวาดรูปให้กันมาตลอดแต่สิ่งที่ทำให้ผมหงุดหงิดเกี่ยวกับมันนั่นก็คือการเปลี่ยนมาสคอต character ของตัวเองหลายแบบแท้ว่ะทุกคนคงจะสงสัยว่าทำไมเรื่องแค่นี้ผมต้องหงุดหงิดผมจะยกตัวอย่างให้ดูนี่คือมาสคอต character ตัวแรกที่ตั้งแต่รู้จักกันมาคุณน่าจะเห็นตั้งแต่คลิปแรกที่ผมลงไปนะแล้วสักพักมันก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ผ่านไปอีกมันก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้เดือนต่อมามันก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนไปอีกจากแบบนี้ไปเป็นแบบนี้เปลี่ยนอีกจนแบบนี้กลายเป็นแบบนี้แล้วก็มาเป็นแบบนี้ในปัจจุบันซึ่งเอาจริงๆมันก็ยังมีอีกเยอะที่ผมนั้นขี้เกียจวาดเพราะผมก็ไม่สามารถตรัสรู้ว่ามันจะเปลี่ยนมาสคอตตัวเองไปเป็นแบบอื่นอีกไหมในอนาคตแล้วมันเป็นคนที่เห่อลูกมากๆเห่อจนหน้าแบบอีแถมยังเป็นผู้ที่ทำให้ผมนั้นติดเชื้อสโลแกนมาจากนางนั่นก็คือเฮ้ยทีมวาดอะไรอ่ะขอดูหน่อยดิได้ดิแลกกันนะได้ นี่นี่ของเราวาดเป็นร้านสักสวยเลยเฮ้ยสวย อันเนี้ยของเรา อ่ะ โอ้โอ้ว่าแล้วว่าพวกวาดทับเส้นแบบแกก็ต้องวาดสวยอยู่แล้วสวยอะไรกันเราวาดรูปไม่เป็น ครับนั่นแหละครับและนี่คือมันในปัจจุบันและคนสุดท้ายนะครับเป็นคนที่เป็นไอ้เต้าน่ารักที่สุดในห้องทุกคนในห้องรักเขานะครับนั่นก็คือ ประมุข ประมุขรู้จักกันได้ก็ตอนที่ขึ้นม.ปลายในฐานะเด็กใหม่แต่เขาเป็นเด็กเก่ามาก่อนนะแต่เขาก็ลาออกไปและที่บอกว่าเป็นไอ้เต้านั่นก็คือไอ้หมอนี่มันเป็นคนที่แบบ พลังบวกครับพลังความคิดด้านบวกคือมันในมองโลกในแง่ดีสุดๆเป็นคนที่มี impact พลังบวกจนแบบคนรอบข้างสัมผัสได้เลยคุยกับเพื่อนได้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนรักเขาน่ารักจนแบบน่าหมั่นไส้อะส่วนเอกลักษณ์ของเขาคนนี้งั้นเหรอครับ ประมุขเป็นคนที่ชอบประวัติศาสตร์ทุกอย่างใครไปถามเขาเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์นะเขาสามารถสอบถามพูดคุยได้ทุกอย่างถามตอบได้หมดตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบสมัยสงครามโลกครั้งที่สองรวมไปถึงแม้กระทั่งชนิดของรถถังเครื่องบินหรือแม้กระทั่งเรือดำน้ำที่ใช้ในการรบอีกทั้งการเมืองในสมัยนั้นๆว่าจะมีอะไรบ้างฟังทีไรหน้ายู่ทุกทีนี่มันเออกูสอบถามประวัติศาสตร์เดินได้ชัดๆและนี่คือมันในปัจจุบันความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแค่ผมยาวขึ้นเล็กน้อยและนี่คือทั้งสามคนที่มีเอกลักษณ์ที่เป็นเพื่อนสนิทที่โรงเรียนของผมแต่ผมก็ยังมีเพื่อนสนิทในออนไลน์ที่เจอกันโดยบังเอิญเหมือนกันนะแล้วพวกคุณล่ะมีเพื่อนสนิทที่นิสัยเป็นเอกลักษณ์กันไหมแชร์กันได้ในเม้นต์เพื่อที่จะแบ่งปันความฮาของเพื่อนคุณหรือไม่ก็เผามัน
โห งานโคตรสวยเลยอ่ะ อันนี้แกวาดเหรอ
โอ้ยพวกมึงก็พูดเกินไป <laughs> ผมวาดรูปไม่เป็น